Vieläkin.
สวัสดีค่ะเจเกสนชีวิตในฟินแลนด์นะคะพี่น้องค่ะมัน วันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะ พบกับบรรยากาศสวยๆงามๆกับยายสนชีวิตในฟินแลนด์อีกสักหนึ่งวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ลบยี่สิบห้าค่ะลบยี่สิบห้านะคะ ต้นไม้ก็เป็นเกล็ดหิมะไปเกาะที่ต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะสวยงามมากค่ะ แต่หนาวมากเมื่อกี้ยายสน ลงจากบ้านมามาเปิดประตูโรงรถเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องขามือแข็งเลยค่ะ แค่ไม่ถึงสองนาทีค่ะ ถอดถุงมือแทบไม่ได้เลยค่ะ พี่น้องขา เพราะว่าในตู้เย็นตู้แข็งของเราเขาก็จะปรับอุณหภูมิแค่สิบแปดองศาเนาะค่ะติดลบสิบแปดองศาแต่ตอนนี้ข้างนอกนี่ค่ะ มันลบถึง ยี่สิบห้าองศาเนาะค่ะพี่น้องขาหนาวยิ่งกว่าไอ้ในตู้แข็งของเราค่ะพี่น้องขา ตอนนี้ถนนจะลื่นมากค่ะพี่น้องขาเห็นไหมยายสนนั่งอยู่อย่างกันนี้ความรู้สึกของเราจะรู้เลยค่ะเพราะว่า ล้อรถมันจะปัดค่ะพี่น้องขามันจะหนาวมาก ในช่วงที่เราขับอยู่หรือว่านั่งรถอยู่จะรู้นะคะล้อมันจะมันจะสะบัดมันมันมันไงล่ะมัน มันวิ่งไปได้ไม่ดีนะคะพี่น้องขามันก็จะสะบัดพรุดสักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ยิ่งขับเองนะคะยิ่งตกใจมากค่ะอันนี้สามีขับค่ะวันนี้ ค่ะยายสนก็มาอัปเดตให้ดูนะคะพี่น้องขาว่าเมืองหนาวเขาอยู่กันยังไงเนาะค่ะพี่น้องขาเพราะว่าตอนนี้ ก็จะแปดโมงนะคะตอนนี้ก็เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะพี่น้องค่ะอากาศก็จะมืดอยู่อย่างกันนี้ค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปยายสนจะถ่ายช่วงบ่ายมาให้ดูนะคะว่าจะเป็น แบบอากาศจะเป็นอย่างไงเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ดูท้ายคลิปอันนี้ก็จะเป็นต้นคลิปก็เป็นตอนเช้านะคะพี่น้องค่ะยายสนก็จะเดินทางเข้าไปในเมืองค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าแดดออกยิ่งจะหนาวกว่านี้ค่ะไม่ใช่ว่าแดดออกแล้วอุ่นนะคะพี่น้องค่ะถ้าบ้านเราเนาะค่ะเนาะถ้าตอนเช้าก็อาจจะหนาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอแดดออกแล้วก็จะมีความอุ่นมาช่วยเนาะค่ะถ้ามีแสงแดดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่นี้ถ้ามีแสงแดดยิ่งจะทำให้ลบมากกว่าเดิมค่ะถ้ามีแสงแดดทำไมถึงว่ามีแสงแดดถึงหนาวกว่าเดิมค่ะไม่ไม่ใช่แสงแดดจะมาช่วยให้อุ่นนะคะพี่น้องค่ะคือว่าความกดอากาศความหนาวของเขานะคะเนาะทำให้ฟ้าโปร่งแล้วก็มีตะวันขึ้นเห็นแสงแดดขึ้นนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพอมันหนาวจัดๆนะคะถ้าหนาวจัดๆเราจะเห็นแสงตะวันค่ะถ้าหนาวไม่จัดหรือว่าหนาวนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเป็นมันก็จะเป็นหมอกของฝุ่นหิมะคือว่าละอองหิมะที่อยู่เหมือนบ้านเราเป็นเมฆหมอกนะคะพี่น้องค่ะมัน ก็จะเป็นเมฆหมอกของ ของหิมะเนาะค่ะความกดอากาศของเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมันก็เลยกลับกันกับ ประเทศไทยของเราเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมืองของเราเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันก็ พอมันหนาวจัดฟ้าก็จะโปร่งเราก็จะสามารถเห็นแสงตะวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยบางครั้งบางตอนภาพก็อาจจะเบลอเนาะค่ะพี่น้องค่ะคงจะเป็นที่คลื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะพี่น้องค่ะค่ะเดี๋ยวชมต่อค่ะ เห็นไหมคะยายสนบอกว่าถ้ามันหนาวแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเกล็ดหิมะค่ะเกล็ดหิมะบนยอดเบิร์สค่ะ บนยอดเบิร์สเกล็ดหิมะไปเกาะเลยค่ะเพราะว่าวันนี้ลบยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วค่ะตอนนี้ ยิ่งมีแสงแดดยิ่งแต่หนาวค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงต้นคลิปเราจะถ่าย ช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นช่วงบ่ายค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ มาชมบรรยากาศหนาวๆกับยายสนนะคะชมบรรยากาศหนาวๆจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เนี่ยพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกทะเลพวกแม่น้ำค่ะเป็นพวกแม่น้ำที่เขามาลงมาตกเบ็ดตกปลากันแล้วนะคะเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง ผิวน้ำเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะตอนนี้สองข้างทางสอง สองข้างนี่ค่ะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ ค่ะมาเที่ยวฟินแลนด์กับยายสนค่ะ หนาวซะจน จนน้ำแข็งเป็นแสงเพชรระยิบระยับเลยพี่น้องเอ้ยอุ๊ยรถตกหลุม ค่ะยายสนก็จะไม่กล้าถ่ายต่ำนะคะ กลัวติดทะเบียนรถของเขาไปค่ะ ตอนนี้เป็นในเมืองจังหวัดที่ยายสนอยู่นะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะเขาไปเกตหิมะลงจากหลังคา โอ้ยภาพอาจจะ ดูไม่ถนัดนะคะพี่น้องค่ะเขาเกต เขา ช่วยกันดันหิมะลงจากหลังคา